สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Layer Cake เรื่องราวของสุดยอดนักธุรกิจอัจฉริยะ ก่อนที่เขาจะผันตัวมาเป็นนักฆ่า และกลายเป็นมาเฟียที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเส้นทางที่เขาเลือกมันก็เต็มไปด้วยความยากลำบาก และเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปฉันติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรา ภายในเรื่องจะไม่มีการเรียกชื่อเขาจึงขอเรียกว่าพระเอกนะครับ อดีตนักธุรกิจอัจฉริยะ แต่ทว่าภายในปัจจุบันยาเสพติดนั้นทะลักเข้ามาภายในอังกฤษทำให้ตัวของพระเอกผันตัวเข้ามาภายในวงการนี้ โดยเขานั้นถือคติที่ว่าขายเอากำไรย่อยเท่านั้น ปลอดภัยติดดิน ปล่อยของให้กับเฉพาะคนที่มีที่มาที่ไป และที่สำคัญอย่าโลภมากเกินเหตุ อย่าทำตัวเด่นแค่นี้ก็จะอยู่อย่างปลอดภัย ส่วนคนที่เราขายให้ก็คือลูกค้าอย่าเข้าไปยุ่งกับลูกค้ามาก ถ้าหากไปรู้เรื่องของลูกค้าไปซะทุกอย่าง มันจะนำพาความซวยมาให้เหมือนกับปืน และพระเอกของเราเขาก็เกลียดปืนเป็นอย่างมาก ซึ่งชายคนนี้คือเพื่อนร่วมกระบวนการกับพระเอกเขามีชื่อว่าขากีหนุ่มมหาลัยโปรไฟล์ดี แต่ต้องมาทำงานแบบนี้เพราะว่าหาเงินจ่ายค่าเงินที่กู้เรียนมา ส่วนคนที่เพิ่งเดินเข้ามามีชื่อว่ามอร์ตี้และมือขวาของเขาเทอรี่สองคนนี้จะคอยเป็น back ให้กับพระเอก โดยมอร์ตี้เขานั้นเป็นคนที่รอบคอบเพราะเขามีบทเรียนมาแล้วติดคุก 10 ปี และมอร์ตี้นี่แหละเป็นคนชักนำพระเอกเข้าสู่โลกของอาชญากร จากนั้นก็จะคอยปิดร่องรอยของพระเอกเป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญสำหรับวงการนี้คือการจ่ายเงินสดงดเชื่อ เพราะว่าพวกพระเอกต้องนำส่งเงินให้กับเจ้ามาเฟียเจ้าใหญ่ที่มีชื่อว่าจิมมี่ เปรียบเสมือนบุคคลที่อยู่บนยอดพีระมิดต้องจ่ายเขาทุกบาททุกสตางค์ห้ามเบี้ยวไม่อย่างนั้นตายสถานเดียว โดยมาเฟียอย่างจิมมี่จะให้คนสนิทที่มีชื่อว่าจีนเข้ามาเก็บเงินกับพวกพระเอก และตอนนี้เขาก็ได้มาแล้ว หลังจากที่จีนรับเงินเสร็จจีนก็ได้บอกกับพวกพระเอกว่า คุณจิมมี่อยากจะชวนพระเอกไปทานอาหารพรุ่งนี้เที่ยง เอ๊ะ แบบนี้มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจีนเกิดอะไรขึ้น แต่จีนก็ได้บอกก็แค่ทานข้าวเที่ยงเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ทางใต้ของอังกฤษ ชายคนนี้เขามีชื่อว่าดุกฉายาของเขาคือโจ๊กเกอร์ พวกเขาได้รับงานมาให้มาโกดังแห่งนี้ ดุกได้กำชับกับลูกน้องทุกคนว่าให้ลงมืออย่างรวดเร็วและรอบคอบ เอาของเป้าหมายของพวกเรามาให้ได้ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่พระเอก ตอนนี้พระเอกเขามีอีกหนึ่งธุรกิจ นั่นก็คือธุรกิจให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ทำให้เขามีเงินสะอาดเข้ามาภายในบัญชีทำให้ statement นั้นสวยขึ้นมาเยอะ ส่วนเงินที่ได้มาจากการขายของผิดกฎหมาย เขาก็จะมาหาชายคนนี้มิสเตอร์ซิงนักฟอกเงินที่เจ้าพ่อจิมมี่แนะนำมาให้กับพระเอก เขานั้นทำงานดีมากเอาเงินมาให้กับเขาแค่ 2 อาทิตย์เงินนี้ก็จะเป็นเงินสะอาดและเข้าบัญชีของพระเอกแล้ว จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับไปในฝั่งของดุ๊กเขาได้ของเป้าหมายของเขาแล้ว และเขาก็กำลังขนมันขึ้นเรือ พร้อมกับจะเอาของนี้เดินทางไปที่ใจกลางอังกฤษ ซึ่งเจ้าของเรือก็ค่อนข้างจะไม่พอใจเลยที่ต้องมาทำงานให้กับดุ๊กเพราะรู้สึกว่าดุ๊กนั้นจะพาความซวยมาให้ และหนังก็ตัดภาพมาที่วันต่อมา พระเอกได้มาหาเจ้าพ่อมาเฟียอย่างจิมมี่ทำให้จิมมี่กล่าวขอบคุณพระเอกที่พระเอกนั้นคอยจัดแจงขายของให้เขาอยู่ตลอดทำให้เขามีกำไรและมีเงินมหาศาล เพราะว่าตัวของพระเอกนั้นทั้งฉลาดและรอบคอบ บางทีในอนาคตพระเอกอาจจะมาขึ้นแทนเขาก็ได้ จึงได้ถามพระเอกว่าพระเอกนั้นต้องการอะไรในชีวิต อยากเป็นใหญ่เป็นโตไหม เพราะว่าตัวของนายน่ะดูไม่มีพิษภัยอะไรเลย เหมือนกับเพื่อนฉันคนหนึ่ง มหาเศรษฐีมาเฟียเอ็ดดี้ซึ่งตอนนี้เอ็ดดี้น่ะมีปัญหามาขอให้ฉันช่วย ลูกสาวของเขาชาลีได้หายตัวไป ชาลีน่ะเกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่ทำตัวไม่สมกับเป็นเศรษฐีผู้ดี แอบไปติดแป้งและหนีไปกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นกุย และนี่แหละคือเหตุผลที่ฉันเรียกนายมาที่นี่ เอาล่ะฉันอยากจะให้นายไปช่วยตามหาชาลี บางทีคนเราก็ต้องทำงานนอกเหนือสิ่งที่ทำบ้างทำให้พระเอกของเราจำใจต้องรับงานนี้มาแบบไม่เต็มใจ แต่ก่อนที่จิมมี่จะไปก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเขามีอีกงานหนึ่งที่อยากจะให้พระเอกช่วย งานนี้พรุ่งนี้จีนจะเป็นคนบอกรายละเอียดให้กับนาย เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้เองแล้วกัน และหนังก็ตัดภาพมาที่ฝั่งของดุ๊กตอนนี้ที่เขากำลังอยู่บนเรือ คนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามมีชื่อว่าแกซ่าลูกน้องคนสนิทของดุ๊กพวกเขาได้เรียกลูกน้องอีกคนหนึ่งเข้ามาทดลองของ และปรากฏว่านี่มันเป็นของดีเกรด A เลยนี่หว่าพวกเราน่ะรวยแล้ว จากนั้นเขาจึงเข้ามาที่ท่าเรือแห่งนี้เพื่อเตรียมขายของให้กับใครบางคน ซึ่งใครบางคนนั้นก็คือพวกพระเอกนั่นเอง นี่แหละคืออีกหนึ่งงานที่จิมมี่บอกว่าฝากพระเอกทำนั่นคือการฝากพระเอกมาเจรจาซื้อขายของกับดุ๊กก่อนเขาไปเจรจาจินก็ได้เตือนพระเอกว่าอย่าไปยั่วโมโหดุ๊กให้มันมาก แต่ในฝั่งของมอร์ตี้นี่ค่อนข้างจะไม่พอใจทำไมเราต้องมาซื้อขายกับไอ้ดุ๊กด้วย มันเป็นเหมือนหมาบ้าและสติไม่ค่อยดี นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีของมากถึง1 ล้านเม็ดเลยไงล่ะ เมื่อจินบอกข้อมูลทุกอย่างกับพวกพระเอกเสร็จแล้วก็เป็นตาของพระเอกแล้วที่ต้องต่อรองราคา แต่ว่ามาถึงพระเอกก็กดราคาดุ๊กทันทีทำเอาดุ๊กนี่โมโหเป็นอย่างมาก ถ้าพวกนายเอาของนี่ไปขายได้หน่อๆ5 ล้านเลยนะเพื่อน แล้วทำไมถึงให้ฉันน้อยนัก พระเอกก็บอกมันจะเป็นอย่างนั้นได้ไงเล่า มันต้องมีการแบ่งขายและมีค่าใช้จ่ายในการติดต่อ เพราะฉะนั้นกำไรมันเหลือบางมากให้ได้แค่ราคานี้แหละ อีกอย่างหนึ่งนะดุ๊กของของนายน่ะมันไม่มีราคาว่ะทำให้ดุ๊กนี่โมโหขึ้นมาทันที พระเอกจึงไม่อยากคุยกับดุ๊กแล้ว และบอกว่าฉันจะเอาของนี้ไปเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะติดต่อเรื่องราคาอีกทีนึงกับจิมมี่แล้วกัน จากนั้นพระเอกก็ได้เดินออกมา พลานสงสัยว่าไอ้ดุ๊กมันไปเอาของมาจากไหนตั้ง 5 ล้านเม็ด จินก็บอกอย่าสนใจเรื่องนั้นเลย เอาเป็นว่านายน่ะมีที่ปล่อยของไหม ก็พอจะมีอยู่ พร้อมกับบอกมอร์ตี้ว่าให้ติดต่อแชงและเทรดที่อยู่ทางเหนือ บอกว่าให้มาเจอกันที่ลิเวอร์พูลสองคนนี้จะช่วยเรากระจายสินค้าได้ ตกดึกคืนนี้พระเอกของเราได้มาที่คลับแห่งนี้ เพื่อมาหาโคดี้และทิปโท บุคคลที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกว้างขวาง ถ้าหากมีเงินมาให้เขาพวกเขาก็หาได้ทุกอย่าง และมาในครั้งนี้ก็เพื่อให้ตามหาชาลีนั่นเอง โคดี้และทิปโทเมื่อได้รับค่าจ้างถึง 20,000 ยูโร พวกเขาก็ตกลงรับงานทันที ไอ้พวกกุยขี้ยาแฟนของชาลีน่ะ หาตัวไม่ยากหรอก จากนั้นพระเอกจึงได้เดินออกมา แต่กลับเดินชนกับเด็กหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าซิดนีย์หลานชายของโจ๊กเกอร์ดุกนั่นเอง ซิดนีย์ได้เห็นพระเอกก็จำพระเอกได้ทันที นี่คือคนที่ค้าขายกับลุงของเขานี่นา เท่านั้นยังไม่พอยังได้แนะนำแฟนสาวของเขาให้กับพระเอกรู้จักอีก เธอคนนี้มีชื่อว่าแทมมี่ และพระเอกได้เห็นเธอกลับชอบเธอขึ้นมาทันที ตัดสินใจอยู่ดื่มต่อกับซิดนีย์และนั่งมองแทมมี่อยู่แบบนั้น ในฝั่งของแทมมี่ก็รู้สึกตัวดีว่าพระเอกสนใจในตัวเธอ เธอได้แอบให้เบอร์โทรพระเอกไปและบอกว่าให้โทรหาเธอนะ จากนั้นพระเอกจึงได้ขอตัวกลับ และหนังก็ตัดภาพมาที่วันต่อมา ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ลิเวอร์พูลภายในอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งหนึ่งเพื่อมาเจอกับแชงและเทรสที่นัดเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองแต่พอมาถึงแชงเขากลับโมโหเป็นอย่างมากถามพวกพระเอกว่าพวกแกทำแบบนี้ทำไมเรื่องของทางใต้น่ะพระเอกก็ถึงกับงงทางใต้อะไรวะหรือว่าแกจะรู้อะไรสิ่งที่พวกฉันไม่รู้หรือไงแชงบอกมาซะเมื่อมั่นใจว่าพวกพระเอกนั้นไม่รู้เรื่องอะไรแชงจึงได้บอกให้ฟังว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนฉันไปที่อัมสเตอร์ดัมที่นั่นน่ะมีมาเฟียแก๊งใหญ่อยู่แก๊งหนึ่งมีชื่อว่าแก๊งเซอร์เบียพวกมันทั้งโหดเหี้ยมและอำมหิตในวันที่พวกมันกำลังเตรียมสินค้าของพวกมันจำหน่ายให้กับลูกค้าล็อตใหญ่อยู่ๆก็มีไอ้บ้าคนหนึ่งเข้าไปภายในโกดังของพวกเขาและปล้นสินค้าของพวกเขาไปทั้งหมดและไอ้บ้าคนนั้นก็คือโจ๊กเกอร์ดุกนั่นเองแถมตอนนี้พวกแกน่ะกำลังจะมาขอให้ฉันช่วยกระจายสินค้าที่ดุกมันขโมยมาจากพวกเซอร์เบียอีกทีนี้พวกแกรู้หรือยังล่ะว่ามันเรื่องอะไรกันแน่เรื่องนี้มันไม่จบง่ายๆแน่เพราะพวกมาเฟียเซอร์เบียมันเป็นพวกที่โหดมากตามแบบกัดไม่ปล่อยข่าวล่าสุดได้บอกว่ามันได้ส่งนักฆ่าฝีมือดีออกมาแล้วคนคนนั้นมีชื่อว่าดาแกนพระเอกเมื่อได้ยินดังนั้นจึงได้บอกกับแชงว่าแต่พวกฉันน่ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าดุกมันเลยนะแชงได้สวนกลับมาแต่ว่าพวกเซอร์เบียมันไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าตอนที่เจ้าดุกมันไปปล้นพวกเซอร์เบียมันดันไปบอกว่ารับทำงานมาจากพระเอกทำให้พระเอกนี้เซ็งเป็นอย่างมากและบอกกับแชงและเทรดว่าจะไม่ซื้อของพวกเขาก็ไม่เป็นไรแต่แชงและเทรดก็ยังสนใจและบอกว่าขอเวลาคิดสัก3วันได้ไหมพระเอกก็บอกว่าโอเคจากนั้นมอร์ตี้จึงได้พาพวกพระเอกออกมาพร้อมกับบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะไปที่ท่าเรือจะไปกระทืบพวกดุ๊กมันซะหน่อยมันหลอกขายของอันตรายแบบนั้นให้กับพวกเราทำเหมือนพวกเรานั้นเป็นมือใหม่ส่วนพระเอกก็พยายามติดต่อกับจีนและติดต่อกับจิมมี่แต่ก็ไม่มีใครรับสายเลยและไม่นานพวกพระเอกก็ได้มาถึงท่าเรือที่ก่อนหน้านี้จะพวกดุ๊กมันอยู่แล้วแต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับมีเพียงศพของเจ้าของเรือที่โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยมเริ่มมีคนตายและตอนนี้ทั้ง4คนได้กลับมานั่งเครียดที่บ้านและคิดกันว่าจะเอายังไงต่อดีตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้งั้นแยกย้ายกันก่อนดีกว่าจนเช้าวันต่อมาพระเอกได้รับสายจากจิมมี่จิมมี่โทรมาตำหนิพระเอกที่โทรเข้าเบอร์ส่วนตัวของเขาแถมยังฝากข้อความไว้อีกแบบนี้จะทำเขาซวยไหนจะเรื่องที่พระเอกไปบอกว่ายาของดุ๊กน่ะมันไม่ได้ราคาและยังไปบอกให้โคดี้และทิปโทหาชาลีให้อีกทั้งที่สั่งไว้แล้วแท้ๆให้สืบหาด้วยตัวเองแต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนจิมมี่ได้ขู่พระเอกว่าให้พระเอกไปทำทุกวิธีทางหาคนซื้อมาซื้อของกับดุ๊กให้ได้ให้พระเอกไปหาคนซื้อเสนอราคาสูงๆจากนั้นก็เอาเงินนี่ไปซื้อของกับดุ๊กมาในราคาต่ำๆและพวกเขาก็แค่เป็นตัวกลางพร้อมกับรับเงินมาแบบชิวๆจากนั้นจิมมี่เขาก็ได้วางสายไปพระเอกได้รับสายอีกครั้งหนึ่งโคดี้และทิปโทโทรมาแล้วพวกเขาได้เจอแฟนของชาลีและตอนนี้พระเอกรีบเดินทางไปที่นั่นทันทีแต่ก็ต้องเจอว่าแฟนของชาลีนั้นเสียชีวิตไปแล้วเหลือเพียงแค่เพื่อนอีก3คนของแฟนชาลีจึงได้สอบสวนพวกเขาทั้ง3คนว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้ความมาว่าเมื่อคืนชาลีเธอยังอยู่ที่นี่อยู่เลยพวกเขาได้ปาร์ตี้กันและเมาเป็นอย่างมากจากนั้นพวกเขาก็ได้เห็นชายคนหนึ่งแต่งตัวมิดชิดสีดำเดินเข้ามาหลังจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยตื่นเช้ามาเพื่อนของเขาก็ตายแล้วแถมชาลียังได้หายตัวไปและเมื่อได้ข้อมูลทุกอย่างแล้วพวกเขาก็ได้ออกมาแต่โคดี้และทิปโทพวกเขากลับบอกว่าไม่อยากทำงานนี้ต่อแล้วมีคนตายเลยนะงานนี้นะมันอันตรายเกินไปแต่พระเอกก็บอกทั้งสองคนเดี๋ยวเพิ่มเงินให้อีก10,000เลยนั่นทำให้ทั้งสองคนเดินหน้าตามหาชาลีต่อไป จากนั้นพระเอกและมอร์ตี้ก็ได้เดินทางออกมาจากที่นั่นมานั่งที่ร้านอาหารแห่งนี้พร้อมกับเครียดกันใหญ่นี่มันเลยเถิดเกินไปแล้วแต่ในตอนนั้นเองชายคนนี้กลับเข้ามานั่งกับพวกเขาและมาทักมอร์ตี้เขามีชื่อว่าเฟรดดี้เพื่อนเก่าของมอร์ตี้เมื่อ10 ปีก่อนเขาได้เข้ามาทักทายมอร์ตี้มาทำอะไรที่นี่วะเพื่อนฉันขอกินข้าวหน่อยและขอเงินด้วยได้ไหมไหนๆเราก็เคยเป็นเพื่อนกันมอร์ตี้ได้จัดให้ไปที่10 ยูโรพร้อมกับลงมืออัดเฟรดดี้ด้วยความแค้นถึง10 ปีเพราะว่าเฟรดดี้นี่แหละที่ทำให้มอร์ตี้ติดคุกถึง10 ปีเขาได้อัดเฟรดดี้ด้วยความแค้นจนเฟรดดี้นั้นเลือดคลั่งในสมองก่อนที่เขานั้นจะเดินออกมาจากร้านเขาได้บอกกับพระเอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปกบดานแล้วทำให้ทั้งสองคนแยกกันตรงนี้เลยตัดภาพมาที่ฝั่งของดุ๊กตอนนี้เขาได้ไปหาใครคนหนึ่งเพื่อพูดคุยแต่แล้วตัดภาพมาอีกทีหนึ่งเขาก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วส่วนฝั่งของพระเอกหลังจากที่แยกกับมอร์ตี้พระเอกนี่งงเป็นอย่างมากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ทำไมมอร์ตี้ต้องกระทืบเฟรดดี้หนักขนาดนั้นคนที่น่าจะรู้เรื่องก็คือจีนจึงได้กลับมาถามจีนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฟรดดี้น่ะเป็นใครทำให้จีนได้เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเมื่อ10 ปีก่อนนะมันเป็นสมัยก่อนที่จิมมี่จะขึ้นมายิ่งใหญ่ซะอีกรุ่นนั้นมีคนที่ขายของมาก่อนจิมมี่เขามีชื่อว่าเทรเวอร์ส่วนมอร์ตี้และเฟรดดี้ก็คืออดีตแก๊งของเทรเวอร์นั่นแหละวันนั้นพวกเขาได้จัดงานเลี้ยงฉลองอย่างใหญ่โตแต่แล้วกลับมีเด็กคนหนึ่งในแก๊งยิงตัวเองจนเสียชีวิตเพราะว่าเมานั่นทำให้ความซวยได้บังเกิดจะแจ้งตำรวจก็ไม่ได้เพราะตัวเองก็กำลังเมาอยู่มอร์ตี้จึงได้เสนอขึ้นมาว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการกับศพเองเขาได้ขนศพขึ้นไปที่ท้ายรถและให้เฟรดดี้เป็นคนขับรถให้พวกเขาได้ขับรถไปเรื่อยๆแต่แล้วเมื่อจอดติดไฟแดงเฟรดดี้กลับหลับคารถส่วนมอร์ตี้ก็อยู่ท้ายรถกับศพในจังหวะนั้นตำรวจได้เข้ามาตรวจรถทำให้มอร์ตี้ถูกจับพร้อมกับศพและติดคุกถึง10 ปีส่วนเฟรดดี้ที่เผลอหลับกลางไฟแดงเขาติดคุก3 ปีและเขาก็ได้ออกมาก่อนนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมอร์ตี้ถึงแค้นเฟรดดี้ขนาดนั้นพระเอกจึงได้ถามต่อแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเทรเวอร์หัวหน้าแก๊งของมอร์ตี้ล่ะจีนก็ได้บอกหมอนั่นโดนใครคนหนึ่งฆ่าตายไปแล้วหลังจากนั้นจิมมี่ก็เริ่มขึ้นมาเป็นใหญ่จนถึงทุกวันนี้และจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นภายในร้านก่อนหน้านี้เฟรดดี้ได้เลือดคลั่งในสมองอยู่ที่โรงพยาบาลและถ้าหากว่าเฟรดดี้ตายพระเอกจะเป็นคนที่อยู่ภายในเหตุการณ์และจะติดคุกด้วยจีนได้แนะนำให้พระเอกเขาให้การกับตำรวจและซัดทอดมอร์ตี้ซะว่ามอร์ตี้น่ะเป็นคนทำพระเอกจะได้ไม่ต้องติดคุกจากสถานการณ์นี้ฉันขอแนะนำให้นายน่ะพกปืนเอาไว้ด้วยพร้อมกับพาพระเอกไปเลือกปืนพระเอกก็บอกว่านายจะบ้าเหรอนายก็รู้ว่าฉันเกลียดปืนเฮ้ยแต่กระบอกนี้มันน่าสนใจมันสวยดีว่ะฉันขอกระบอกนี้แล้วกันจีนก็บอกว่าเอาไปเลยเพื่อนจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านวันต่อมาในขณะที่เขากำลังนอนหลับอยู่เสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นคนที่โทรมาแนะนำตัวว่าเขามีชื่อว่าดาแกนนี่มันนักฆ่าของพวกเซอร์เบียนี่หว่าโทรมามีอะไรนายน่ะเอาของของฉันไปฉันต้องการของคืนแต่พระเอกก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแต่ดาแกนก็ได้บอกว่าดูคมันบอกว่าคนที่สั่งให้มันมาทำงานนี้ก็คือพระเอกเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องพระเอกจึงได้ไล่ดาแกนไปตายและจากนั้นเขาก็ได้วางสายไป พระเอกได้กลับมาหาจีนอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่จีนเพิ่งจะวางสายจากแกซ่าลูกน้องคนสนิทของดุ๊กมันนั้นร้อนใจเป็นอย่างมากมันหาดุ๊กไม่เจอไม่รู้ว่าหายหัวไปไหนจึงได้โทรกลับมาบอกกับจีนว่าถ้าภายใน 48 ชั่วโมงยังหาคนซื้อไม่ได้ละก็มันจะส่งของนี้กลับคืนเจ้าของเซอร์เบียและถ้าหากมันส่งของคืนไปละก็คนที่ซวยก็จะเป็นพระเอกเพราะว่าพระเอกได้รับงานมาจากเจ้าพ่อมาเฟียอย่างจิมมี่ไปซะแล้วเพราะฉะนั้นมันมีแค่ทางเดียวเท่านั้นคือพระเอกต้องทำงานให้สำเร็จไม่อย่างนั้นพระเอกนั้นโดนเก็บแน่งานของพระเอกคือหาคนมาซื้อของ5 ล้านเม็ดนี้พระเอกที่ยังไม่รู้ว่าดุ๊กมันเสียชีวิตไปแล้วก็ได้กลับมาหาเพื่อนของเขาคากีและเทอรี่เพราะว่าตอนนี้มอร์ตี้ไปหลบอยู่ที่ไหนไม่รู้บอกกับทั้งสองคนว่าเราต้องรีบตามหาดุ๊กให้เจอบอกให้ทั้งสองคนออกไปตามหาซะส่วนเขาจะไปเจอใครคนนึงหน่อยคนนั้นที่พระเอกออกมาเจอก็คือแทมมี่เด็กของซิดนีย์พระเอกได้โทรไปอ่อยเธอเพื่อให้เธอนั้นยอมออกมาเจอพระเอกที่โรงแรมซึ่งแทมมี่ก็สนใจในตัวพระเอกอยู่แล้วเธอจึงได้ยอมออกมาแบบเต็มใจเมื่อพวกเขาได้ขึ้นเตียงกันพระเอกก็ได้สงสัยและถามว่าออกมาแบบนี้ซิดนีย์จะไม่ว่าหรอเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าแทมมี่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงซิดนีย์ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกเพราะว่าซิดนีย์กำลังอยู่แถวตลาดกรีนิสเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงจากนั้นเธอจึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อใส่ชุดเซ็กซี่ได้โอกาสของพระเอกละทีนี้เขารีบโทรบอกคากี้และเทอรี่ว่าหลานชายของดุ๊กน่ะมันอยู่แถวตลาดกีนิสให้ทั้งสองคนลองไปตามหามันที่ตลาดกีนิสเจอหลานชายมันและอาจจะเจอดุ๊กก็ได้ให้สังเกตรถคันสีเหลืองเอาไว้เป็นรถแลงโรเวอร์จากนั้นพระเอกจึงวางสายและจะกลับมาจัดกับแทมมี่ต่อแต่กลับมีคนมาเคาะประตูพระเอกได้เปิดประตูออกไปดูและเรียบร้อยพระเอกโดนจับตัวไปทิ้งให้แทมมี่ที่แต่งตัวเสร็จแล้วออกมายืนงงที่เตียงและคนที่จับตัวพระเอกมาก็คือชายคนนี้เขามีชื่อว่าเอ็ดดี้พ่อของเด็กสาวชาลีที่พระเอกกำลังตามหาตัวอยู่นั่นเองโดยเอ็ดดี้ได้มาเตือนพระเอกว่าให้หยุดตามหาลูกสาวเขาได้แล้วตามหาลูกสาวเขามีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่พระเอกก็บอกก็จิมมี่น่ะบอกว่าคุณต้องการความช่วยเหลือจึงให้ผมไปตามหาไงเอ็ดดี้ก็บอกว่าพระเอกน่ะโดนจิมมี่หลอกเขาให้แล้วไม่รู้หรือไงว่าจิมมี่มันเป็นคนหัวใสและเป็นคนขี้โกงขนาดไหนฉันน่ะรู้จักจิมมี่มา 45 ปีไม่มีใครอยากจะคบกับมันทั้งนั้นแต่มีครั้งหนึ่งฉันจัดงานตีกอล์ฟขึ้นมาและจิมมี่มันก็อยากจะเข้าร่วมฉันได้อนุญาตและมันก็ได้มาเจอคนคนหนึ่งซึ่งเป็นรัฐมนตรีของประเทศเล็กๆที่นั่นรัฐมนตรีคนนั้นชวนมันลงทุนในเมืองของประเทศของเขาโดยที่จิมมี่มันไม่รู้เลยว่าเขตที่เมืองตั้งอยู่มันเป็นเขตของพวกผู้ก่อการร้ายไม่นานผู้ก่อการร้ายก็ได้ทำการยึดประเทศและปฏิวัติทำให้เงินของจิมมี่มันสูญไปทั้งหมด13ล้านยูโรจิมมี่มันได้รีบมาหาเอ็ดดี้ทันทีพร้อมกับบอกให้เอ็ดดี้คืนเงินมันมาซะ13ล้านยูโรเพราะมันคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของเอ็ดดี้ที่ให้ตัวของจิมมี่ไปเจอกับรัฐมนตรีคนนั้นทั้งที่เอ็ดดี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยจิมมี่ลงทุนไปด้วยความโง่ของตัวเองล้วนๆและหลังจากนั้นจิมมี่เขาก็ได้หัวใสขึ้นมาเขาจะจับตัวชาลีลูกสาวของเอ็ดดี้เพื่อขู่เอาเงินกับเอ็ดดี้แถมตอนนี้เอ็ดดี้ก็ยังได้ตัวชาลีมาแล้วเพราะว่าลูกน้องคนสนิทของเขาฝีมือดีเขามีชื่อว่ามิสเตอร์ทรูธได้เข้าไปจัดการแฟนหนุ่มของชาลีและเอาตัวชาลีกลับมาบำบัดเอ็ดดี้ที่เห็นว่าสงสารพระเอกเหลือเกินจึงได้บอกกับพระเอกว่าฉันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนายไปนั่งรถเล่นกันเถอะเอาล่ะพ่อหนุ่มนายนะรู้ไหม ว่าเจ้าจิมมี่มันมีเพื่อนอยู่ภายในกรมตำรวจ และจิมมี่ก็ยังขายข่าวของแก๊งมาเฟียให้กับตำรวจอีกด้วย ต้องขอบคุณมิสเตอร์ทรูธเขาได้ไปแอบฟังที่สถานีตำรวจ และเขาก็ได้อัดเสียงมา จากนั้นเอ็ดดี้จึงได้ให้ทรูธเปิดเสียงนี้ให้กับพระเอกฟัง มันเป็นเสียงที่จิมมี่กำลังคุยกันกับตำรวจเพื่อนของเขา และจิมมี่ก็มาขายข้อมูลให้กับตำรวจจริงๆ แถมจิมมี่ยังได้พูดอีกด้วยว่า ตัวจิมมี่นั้นเป็นคนวางแผนให้โจ๊กเกอร์ดุกไปปล้นพวกเซอร์เบีย เพื่อนตำรวจก็ได้สงสัยว่าทำแบบนี้นายจะไม่ซวยเอาหรอ แล้วจีนน่ะมันจะสงสัยหรือเปล่าที่นายมาขายข้อมูลให้กับฉัน แต่จิมมี่ก็ได้บอกว่าจีนมันไม่สงสัยหรอกมันจงรักภักดีกับฉันจะตาย ส่วนเรื่องที่ไปปล้นพวกเซอร์เบีย ไม่ต้องห่วงฉันได้ทิ้งตัวตายตัวแทนเอาไว้แล้ว นั่นก็คือพระเอกนั่นเอง จิมมี่ได้บอกให้ดุกพูดชื่อพระเอกระหว่างปล้น ให้พวกเซอร์เบียเชื่อว่าพระเอกเป็นคนออกคำสั่งกับดุกเท่านี้จิมมี่เขาก็รอดตัวแล้ว แผนต่อไปของจิมมี่ก็คือจิมมี่จะใส่ร้ายพระเอก โดยการวางแผนให้เพื่อนตำรวจของเขานี่แหละช่วย ยัดคดีพระเอกให้ติดคุกสัก 12 ปี หลังจากนั้นก็หลอกล่อพระเอกให้ใช้เงิน เพราะว่าจิมมี่ได้รู้ข่าวมาว่าพระเอกน่ะเก็บเงินไว้เยอะมาก และจิมมี่ก็ได้หัวใสทางเดียวที่พระเอกจะใช้เงินก็คือใช้ผ่านคนที่เขาแนะนำให้ฟอกเงินมิสเตอร์ซิงนั่นเอง หลังจากนั้นจิมมี่เขาก็จะทำการดูดเงินของพระเอกมาทั้งหมด สรุปแล้วที่พระเอกจงรักภักดีกับจิมมี่ แต่จิมมี่ก็เห็นว่าพระเอกนั้นเป็นตัวตายตัวแทนของเขาแค่นั้น และทำการหักหลังพระเอกไปแล้ว พระเอกที่ได้ฟังเรื่องนี้เขาก็ได้ช็อกเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาจึงได้บอกกับเอ็ดดี้ว่าเขาขอแผ่นเสียงนี้ได้ไหมเอ็ดดี้ก็ได้จัดให้เอาไปเลย พร้อมกับมาส่งพระเอกที่บ้าน เพราะว่าสงสารเห็นว่าพระเอกนั้นโดนหลอกมาโดยตลอด ตอนนี้พระเอกเขาได้ถึงบ้านแล้ว และเขาก็ได้เครียดเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เขาเพิ่งจะได้รู้มา เขาได้โมโห เขาได้แค้นนั่งคิดอะไรอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง และเขาก็ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ขึ้นมาได้ ใส่โม่งแอบเข้าไปภายในบ้านของจิมมี่ ตอนนี้พระเอกของเราเขาได้ผันตัวมาเป็นนักฆ่า เขาตั้งใจจะมาฆ่าจิมมี่แบบเต็มที่ ความแค้นของเขามันได้กลบความกลัวปืนของเขาไป เขาได้ยิงจิมมี่อย่างไม่ลังเล จากนั้นก็รีบหนีออกมาจากที่เกิดเหตุ กลับมากินเหล้าและตั้งสติพร้อมกับกินยา กว่าที่พระเอกของเราจะตั้งสติกลับมาได้อีกครั้งก็ถึงพรุ่งนี้เช้า พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา ตอนนี้พระเอกเขาได้ตั้งสติกลับมาได้แล้ว คากีและเทอรี่ที่ก่อนหน้านี้พระเอกบอกให้ไปจับตามองรถคันสีเหลือง พวกเขาได้โทรกลับมาและบอกว่าเจอรถแล้ว โอเคดีมาก ตามรถคันนั้นไป และโทรบอกหมอตีด้วยล่ะ เมื่อได้รับคำสั่งจากพระเอกเพื่อนทั้งสองคนก็ได้ทำตาม จากนั้นพระเอกจึงได้ออกมาทำธุระส่วนตัว เขาได้มาหาคนฟอกเงินมิสเตอร์ซิง แต่เมื่อเข้ามาสำนักงานของเขากลับพบว่ามันว่างเปล่า มิสเตอร์ซิงหายไปแล้วพร้อมกับเงินของเขา พระเอกได้เครียดที่เงินได้หายไป และมานั่งชมวิวอยู่ที่กลางเมือง ในตอนนั้นดาแกนนักฆ่าของเซอร์เบียก็ได้โทรเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง บอกกับพระเอกว่าถ้าเขายังไม่ได้ของของเขาคืนภายในเร็วๆนี้ เขาจะไปฆ่าพระเอกซะ พระเอกจึงได้บอกเอางั้นก็ได้ งั้นนัดเจอกันที่กลางเมือง ฉันจะบอกที่ส่งของให้ เมื่อนัดกับนักฆ่าอย่างดาแกนเสร็จ พระเอกได้มาหาเพื่อนของเขาที่ตอนนี้ตามรถแลนด์โรเวอร์จนมาถึงท่าเรือแห่งนี้ มันเป็นท่าเรือที่ลูกน้องของดุ๊กเก็บของเอาไว้ 5 ล้านเม็ด เจอของแล้วนี่หว่า พระเอกจึงได้บอกให้เพื่อนเฝ้าไว้นะทั้งวันทั้งคืน ฉันมีคนคนหนึ่งต้องไปเจอ จากนั้นพระเอกจึงได้ออกมา ซึ่งคนที่พระเอกมาเจอก็คือเอ็ดดี้นั่นเอง เอ็ดดี้ได้บอกกับพระเอก เขาได้บอกกับพระเอกว่าเขานั้นรู้ว่าพระเอกกำลังหาคนซื้อของ 5 ล้านเม็ดและถามกับพระเอกว่าพระเอกน่ะได้คนซื้อหรือยัง พระเอกจึงได้ตอบโกหกไปว่าเขาได้คนซื้อแล้วทำให้เอ็ดดี้นี้ไม่พอใจและถามว่าคนซื้อคนนั้นให้เท่าไหร่ พระเอกบอก 2.5 ล้านยูโร ถ้างั้นฉันให้นาย 3 ล้านยูโรเลย นายน่ะมาขายให้ฉันซะ ฉันไม่ว่าหรอกนะถ้านายจะไปขายให้คนอื่น แต่ฉันจะไม่พอใจเป็นอย่างมากถ้านายไม่ขายให้ฉันทำให้พระเอกตัดสินใจขายยานี้ให้กับเอ็ดดี้แลกกับ 3 ล้านยูโร เรียบร้อยตอนนี้พระเอกนั้นสามารถหลอกล่อเอ็ดดี้ให้ซื้อของเขาได้แล้ว พร้อมกับรีบมาหาแชงและเทรดก่อนหน้านี้ที่บอกว่าให้หาคนซื้อให้หน่อย แต่ตอนนี้เขามีคนซื้อแล้วเขาเปลี่ยนใจ อยากจะให้เทรดส่งนักฆ่าของเขาที่มีชื่อว่าลักมาให้เขาหน่อย เขามีงานให้นักฆ่าคนนี้ช่วย เทรดก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวจัดให้กลับไปรอได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้ จากนั้นพระเอกจึงรีบเดินทางกลับมาหาจีน เพื่อจะมาบอกกับจีนว่าได้คนซื้อแล้วเอ็ดดี้นั่นเอง ครั้งนี้มอร์ตี้เขาได้กลับมาแล้วและเขาก็มากับพระเอก แต่ทันทีที่พระเอกเจอกับจีน จีนกลับลากพระเอกเข้าไปภายในห้องและปิดประตู ลงมือกระทืบพระเอกเพราะตอนนี้จีนรู้แล้วว่าพระเอกเป็นคนฆ่าจิมมี่ เพราะจากหลักฐานที่ตกภายในที่เกิดเหตุมันเป็นปลอกกระสุนจากปืนที่เขาให้พระเอกไป มอร์ตี้ที่ได้ยินดังนั้นจึงจะเข้ามาอัดพระเอกด้วย แต่พระเอกก็บอกทั้งสองคนใจเย็น ฉันมีหลักฐานว่าจิมมี่มันขายข่าวให้กับตำรวจ พระเอกได้พาทั้งสองคนกลับมาที่บ้านมาเปิดฟังเทปที่เขาได้มาจากเอ็ดดี้ทำเอาทั้งสองตกใจกับความจริงที่เกิดขึ้น แบบนี้จิมมี่นะมันสมควรตายแล้วแหละพร้อมกับจีนได้เล่าเรื่องเมื่อ 10 ปีก่อนให้กับพระเอกฟัง ในสมัยที่จิมมี่ยังไม่ยิ่งใหญ่ และมีมาเฟียคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเทรเวอร์ อดีตหัวหน้าแก๊งของมอร์ตี้ในวันงานเลี้ยงฉลองจิมมี่และจีนก็อยู่ภายในงานด้วย จากนั้นจิมมี่เขาอยากให้เทรเวอร์น่ะตายไปซะเขาจะได้ยิ่งใหญ่สักที เลยยุให้เด็กคนหนึ่งในแก๊งไปยิงเทรเวอร์ แต่เด็กคนนั้นกลับยิงตัวเองตาย เมื่อฆ่าเทรเวอร์ไม่สำเร็จ และมีเหตุการณ์ที่มอร์ตี้นั้นต้องติดคุกถึง 10 ปี แก๊งเทรเวอร์อ่อนแอเป็นอย่างมาก จิมมี่จึงได้สั่งให้จีนไปฆ่าเทเวอร์ ซึ่งจีนก็ได้จัดให้ไปฆ่าเทเวอร์ตามคำสั่งของจิมมี่ ซึ่งปืนที่เขาใช้ยิงก็เป็นปืนเดียวกันกับที่พระเอกใช้ยิงจิมมี่อีกด้วย จากนั้นจีนได้ยกให้พระเอกเป็นหัวหน้าคนใหม่ และถามพระเอกว่าหัวหน้าเราจะเอายังไงต่อไปดี พระเอกได้บอกตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไร ฉันขอกลับไปนอนก่อน แต่จริง ๆ แล้วพระเอกเขาได้มานอนรอเวลา เพราะวันต่อมาเขาได้มารับนักฆ่าที่มีชื่อว่าหลักที่เทรดนั้นส่งมาให้ พานักฆ่าไปซุ่มอยู่ที่จุดชมวิวกลางเมือง เนื่องจากพระเอกนั้นจะฆ่าดาแกน เพราะเขารู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าจะปล่อยให้ดาแกนนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ระหว่างที่กำลังซุ่มอยู่นั้น หัวของนักฆ่าลักกลับเป็นรู เขาได้เสียชีวิตลงไปทันที และพระเอกก็ได้คุยสายกับดาแกน ซึ่งดาแกนนั้นเขารู้แผนพระเอกเป็นอย่างดีว่าพระเอกนั้นจะฆ่าเขา เขาจึงได้ซ้อนแผนเอาไว้ พร้อมกับบอกกับพระเอกฉันจะยังไม่ฆ่านายหรอกนะ นายน่ะรีบไปเอาของของฉันกลับคืนมาได้แล้ว เอาของของฉันมาพร้อมกับตัวเจ้าดูคนนั้นทำให้พระเอกรอตายกลับมาได้อีกวันหนึ่งและพระเอกก็ได้กลับมาบอกกับจีนและหมอตีสารภาพกับทั้งสองคนว่าเขาเพิ่งจะเอานักฆ่าไปฆ่าดาแกน แต่แผนกลับผิดพลาดทำเอาจีนนี่โมโหเป็นอย่างมาก อยากจะเปิดศึกกับพวกเซอร์เบียหรือไง ทำแบบนี้นะมันโง่ชัดๆพระเอกก็พยายามอธิบายถ้าปล่อยมันไว้แบบนั้นพวกเราก็จะเป็นอันตรายซะเองตอนนี้เราต้องรีบตามหาดุ๊กดีกว่าไอ้ดุ๊กมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนกันแน่จีนจึงได้เงียบไปสักพักและบอกกับพวกพระเอกว่าฉันน่าจะบอกนายให้เร็วกว่านี้ในวันที่พวกนายไปกระทืบเฟรดดี้ในร้านอาหารเจ้าดุ๊กกับแฟนของมันได้เข้ามาหาฉันและฉันก็ได้ฆ่ามันไปแล้วพร้อมกับเปิดศพของดุ๊กในตู้แช่ให้กับพวกพระเอกดูพระเอกนี่ยังสยองเลยแต่อย่างน้อยตัวของดุ๊กมันก็ยังพอใช้งานได้อยู่ถามพระเอกว่าเราจะเอายังไงต่อไปดีพระเอกจึงได้บอกว่าเขาได้รับปากเอ็ดดี้ไปแล้วว่าจะเอาของไปให้กับเอ็ดดี้พระเอกจะกลับไปหาแก๊งของดุ๊กที่ตอนนี้แกซ่านั้นเป็นคนคุมอยู่ไปเจรจาซื้อของกับแกซ่าด้วยราคาที่ต่ำลงเมื่อได้ของแล้วก็จะเอาไปให้กับเอ็ดดี้จีนจึงได้อวยพรพระเอกว่างานนี้อย่าพลาดซะล่ะพรุ่งนี้9โมงเช้าแกซ่าจะมารับนายและ9โมงเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงแกซ่าได้ส่งซิดนีย์มารับพระเอกไปที่ท่าเรือพระเอกได้เข้ามาเจรจากับแกซ่าแต่ในตอนนั้นเองตำรวจกลับบุกที่นี่แกซ่าจะยิงพระเอกแต่พระเอกก็พยายามอธิบายเขาไม่ใช่คนทรยศเขาไม่รู้เลยว่าพวกมันจะมาส่งผลให้แกซ่ากับพระเอกต้องวิ่งหนีไปด้วยกันพวกเขาโดนตำรวจไล่ล่าแต่โชคดีที่พวกเขานั้นสามารถหนีขึ้นเรือไปได้ทันแต่สุดท้ายของทั้งหมด5ล้านเม็ดก็โดนตำรวจยึดไปทุกอย่างมันจบและตอนนี้พระเอกได้ถือถังน้ำแข็งมานั่งอยู่ที่จุดชมวิวกลางเมืองชายคนนี้ได้เดินเข้ามาดาแกนนั่นเองพระเอกได้บอกกับดาแกนของของพวกนายน่ะโดนตำรวจยึดไปแล้วนะดาแกนก็ได้บอกว่าฉันจับตาดูอยู่ตลอดฉันได้เห็นแล้วแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนี่ถังของของฉันงั้นเหรอดาแกนได้เปิดดูและเขาก็ปิดถังจากนั้นเขาก็ได้ยกถังแล้วเดินไปทันทีจากนั้นพระเอกจึงได้มาหาพวกเพื่อนๆที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งในตอนนั้นโคดี้และทิปโทสองคนที่พระเอกจ้างให้หาชาลีก็ได้เข้ามาหาและแท้ที่จริงแล้วอันนี้มันเป็นแผนของพระเอกมาโดยตลอดตำรวจก็คือพวกโคดี้และทิปโทนี่แหละแกล้งบุกเข้าไปภายในโกดังตอนนี้พวกเขาได้ยึดสินค้ามาทั้งหมดแล้วโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทแถมยังสามารถทำให้พวกเซอร์เบียเลิกตามเขาอีกด้วยเลิกตามสินค้าพวกนี้เพราะคิดว่าตำรวจนั้นเอาไปแล้วยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวตอนนี้พวกเขาก็แค่ขนของไปให้กับเอ็ดดี้และรับเงินมาจากเอ็ดดี้3ล้านยูโรทุกคนได้คุยกันตามประสาเพื่อนตอนนี้พวกเขากำลังจะรวยแล้ววาดฝันถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดเอาของมาให้กับเอ็ดดี้ที่โกดังเอ็ดดี้ได้เรียกพระเอกเข้าไปคุยเพื่อรับเงินแต่สิ่งที่เอ็ดดี้ให้มากับพระเอกมันแค่เงินจำนวนน้อยแบบสุดๆมันไม่ใช่3ล้านยูโรนี่เอ็ดดี้คุณจะมาไม้ไหนกันแน่ด้านนอกลูกน้องของเอ็ดดี้ก็ได้ชักปืนขึ้นมาจ่อหน้าพวกพระเอกเอาไว้เอ็ดดี้ได้บอกว่าเขาจะรับสินค้าพวกนี้เอาไว้แบบฟรีๆเนื่องจากก่อนหน้านี้นายน่ะเคยให้คนไปตามหาลูกสาวของเขาเอาเป็นว่านี่คือค่าตกใจที่ทำให้ลูกสาวของฉันตกใจแล้วกันรักชีวิตเอาไว้เถอะพวกนายน่ะกลับไปได้แล้วเกมนี้พวกนายก็แค่เดิมพันแล้วไม่สมหวังก็แค่นั้นอย่ามาทิ้งชีวิตกับของล็อตนี้อนาคตพวกนายอาจจะหาเงินได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำจากนั้นเอ็ดดี้ก็ได้จากไปพร้อมกับปล้นของของพวกพระเอกไปแบบหน้าด้านๆพวกพระเอกทุกคนเดินคอตกขึ้นรถแบบเซ็งๆจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่พวกเซอร์เบีย ตอนนี้ดาแกนได้กลับมาถึงแก๊งแล้ว เขาได้เอาถังน้ำแข็งมาให้กับหัวหน้าแก๊ง เมื่อหัวหน้าแก๊งเปิดดู และนี่ก็คือหัวของดูคพร้อมกับหัวหน้าได้พูดกับหัวของดูคว่าบอกแล้วใช่ไหม เรื่องนี้มันจะจบไม่สวย พร้อมกับหนังได้ pan กล้องไปที่โรงงานขนาดใหญ่ของพวกเซอร์เบีย ที่พวกเขาไม่สนของ 5 ล้านเม็ดนั้น เป็นเพราะว่าพวกเขาน่าสามารถผลิตมันได้แบบ unlimited และหนังก็ตัดภาพกลับมาในฝั่งของพระเอก พระเอกได้กลับมาที่บ้าน และได้รับสายจากใครคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือแชงและเทรดนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เป็นแผนของพระเอก เขาไม่ได้คิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเอ็ดดี้จะจ่ายเงินให้กับเขา 3 ล้านยูโร และรู้ด้วยว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้น จึงได้ซ้อนแผนเอ็ดดี้เอาไว้ ติดต่อจ้างแชงและเทรดให้ไปดักทางพวกเอ็ดดี้ แชงและเทรดทำตามแผนจัดการเอ็ดดี้และลูกน้องลงไปทั้งหมดของ 5 ล้านเม็ดตอนนี้เป็นของพระเอกแล้ว มาเฟียของเมืองทั้งสองคนโดนกำจัด และหลังจากนั้นพระเอกกับเพื่อนๆก็ได้ขึ้นมาเป็นมาเฟียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแทน กระจายสินค้าที่พวกเขาได้มาด้วยตัวเอง และพวกเขาก็รวยอย่างมหาศาล มีคฤหาสน์หลังใหญ่ กลายเป็นแก๊งที่ไม่มีใครกล้าต่อกร แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งพระเอกเขาก็ได้เกิดการอิ่มตัว เขาได้บอกกับเพื่อนๆ เขาจะวางมือแล้วนะ ให้ทุกคนน่ะเชิญต่อกันได้ตามสบาย พร้อมกับเดินออกมาควงแฟนสาวของเขา นั่นก็คือแทมมี่นั่นเอง โดยพระเอกนั้นได้แย่งแฟนของซิดนีย์มา ชีวิตใหม่เป็นคนธรรมดาของเขากำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เขากำลังจะวางมือ แต่แล้วอยู่ๆเสียงปืนได้ดังขึ้นอกของเขาได้เป็นรู คนที่ยิงก็คือซิดนีย์นั่นเอง ก่อนที่ซิดนีย์เขาจะได้รีบวิ่งหนีไป และปล่อยให้พระเอกของเรานอนเจ็บอยู่ตรงบันได พร้อมกับหนังได้จบไปแบบปลายเปิด ปล่อยให้พวกเราคิดเองว่าพระเอกนั้นจะรอดหรือจะไม่รอด ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 7.4 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ 81%คนดูให้ไปที่ 84%ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ